สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ นะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ เนื้อเงินก็เป็นครับเนื้อเงินก็สองร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ภาพสวยนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายสภาพสวยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองนะเป็นสมเด็จเหมือนกันครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สองร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามนะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับนี่ครับ สวยคมชัดครับหน้าตาคมชัดนะครับ ปีสองหกนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สิมนะครับนี่ครับ สายกรรมฐานนะครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ ปีสองศูนย์นะครับนี่ครับ นี่ออกวัดศรีวิชัยนะครับปีสองศูนย์นะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ หมายเลขห้าก็เป็นหลวงปู่สิมนะครับวัดถ้ำผาป่องเหมือนกันนะครับนี่ครับสภาพเหมือนกันนะครับสวยนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ นี่ธนาคารกรุงเทพนะครับ สาขาสกลนครนะครับ ไปหมายเลขหกนะครับเป็น หลวงปู่แหวนนะครับเหรียญมหาเศรษฐีหลวงปู่แหวนนะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีหลวงปู่แหวนนะครับ ผิวหิ้งนะครับสองร้อยบาทนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระกุนะครับ พิมพ์คล้ายๆผงสุพรรณนะครับแต่เป็นเนื้อโลหะนะครับ เก่านะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหลังเป็นยันตะกร้อนะครับหมายเลขแปดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดทุ่งคอกนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ พ่อแดงวัดทุ่งคอกเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นชินราชหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ชินราชหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะเป็นพระรอดนะครับพระรอดเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ภาพสวยเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับหลังเป็นพปลนะครับ ปีสองเก้านะครับนี่ครับ สภาพสวยม่วงนะครับเหรียญม่วงเลยนะครับปีสองเก้านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นรูประฆังครับปีสามหกนะครับ ครบหกสิบพรรษาอุปสมบทนะครับหลวงพ่อเกษมเนื้อผงนะครับปีสามหกนะครับ เป็นรูประฆังนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ สภาพสวยนะครับเนี่ยมีเส้นแตกนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ มีเส้นแตกนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับสวยคมเลยครับ เนื้ออมเขียวอมแดงเลยครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อปานวัดนาประดูนะครับ เป็นพระใต้นะครับ พ่อปานวัดนาประดูนะครับ สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ อยุธยานะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์ วัดบางมอนนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ สิบเก้านะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นนางพญาเหมือนกันนะครับกุวัดลงทอนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ ตามซอกมีเศษผงเศษฝุ่นเศษดินนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนเหมือนกันนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับปีสองหนึ่งนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปีสองห้ากระไหลทองนะครับ หน้าเป็นพปลนะครับ ปีสองห้าครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระสามนะครับ หลวงพ่อเตนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ยี่สิบสามนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญแปะลงสี่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นหนุมานนะครับ เป็นกระไหลเงินนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับ เป็นรูปหล่อพระวิเชียรโมลีนะครับกำแพงเพชรนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ พระวิเชียรโมลีนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระกิ่งเปียกทองเก่านะครับ นะครับ ด้านล่างมีโค้ดเป็นภาษาจีนนะครับ พระกิ่งเปียกทองเก่านะครับ มีโค้ดเป็นภาษาจีนนะครับ ยี่แปดนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับครูบาดวงดีเนื้อเงินนะครับ รอยตัดช่อนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับครูบาดวงดีนะครับ สังกัจจายครูบาดวงดีเนื้อเงินนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับปีสามเจ็ดนะครับ ปลุกเสกที่วัดอินนะครับเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเหรียญสมเด็จโตนะครับนี่ครับเป็นลุงเลยนะครับ เป็นลุงเลยนะครับ เนื้อเงินนะครับมีตอกโค้ดด้านหลังนะครับ วัดอินทรวิหารนะครับปีสามเจ็ดนะครับ ออกลุงเลยครับ เนื้อเงินนะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมปีสามห้านะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมปีสามห้านะครับ นี่ครับมีลงทองแล้วก็ มีจีวรหลวงพ่อนะครับ ปีสามห้านะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ